แต่ว่าเริ่มทำงานแล้ว
อืม
ไปเรียนต่อมันจะมีบางคนจะกลัวไงนึกออกไหมอุ้ยเดี๋ยวกลับมาแล้วเดี๋ยวยังไงอ่ะมันเออตำแหน่งยังไงมาแล้วอ้าวมีคนมานั่งโต๊ะฉันอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นต้องมีคุยเรื่องนี้ไว้ก่อนไหมคะกับหน่วยงาน
ใช่ ตำแหน่งยังอยู่หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย
อ้าวอ้าวอ้าวแขกมาแล้ว เก็บที่นอนหรือยัง ไปไปเก็บมาด้วย โอ้ยแม่ เก็บอะไรไว้นักหนาคะ ทิ้งๆไปบ้างเถอะ
สวัสดีค่ะพบกับทรายค่ะ
นกค่ะ
แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญมาด้วยในรายการลูกอีช่างเก็บนั่นเองค่ะสวัสดีคุณอายค่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้คุณอายแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
อ่าค่ะชื่ออายกชพันธ์บวรชัยฤทธิ์นะคะ
วันนี้ที่เราเชิญคุณอายมาพูดคุยกันนะคะนั่นก็เป็นเรื่องของการไปเรียนต่อเมืองนอกนั่นเองรับทุนด้วย
ใช่
อ่าต้องถามก่อนว่าคุณอายไปเรียนจบที่ไหนในสาขาอะไรมาค่ะ
ค่ะเรียนอ่าจบสาขา Science and Technology Policy ค่ะจาก University of Sussex ค่ะประเทศอังกฤษ
อันนี้คือเรียนอะไรจากไทยไปก่อนค่ะ
เอ่อจริงๆตอนแรกอะค่ะเรียนจบเอ่อปริญญาตรีสาขาชีววิทยาค่ะ
อืม
แต่ว่าเอ่อพอดีก็เอ่อเข้ามาทำงานรับราชการอยู่สักช่วงหนึ่งแล้วก็ส่วนมากเนี่ยงานราชการนะคะก็จะเป็นงานที่เราก็เอ่อไม่ได้ลงแลบโดยตรง
ค่ะ
คือมันมีทั้งแลบแล้วก็มีทั้งส่วนที่เราดูเรื่องของ
งานออฟฟิศ
งานออฟฟิศด้วยซึ่งออฟฟิศเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับเชิงนโยบายด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ก็เออไปเห็นว่ามีทุนเปิดรับสมัครค่ะก็เลยก็เลยสมัครไปเรียนค่ะ
อื ม
อืม
บอกว่าพอดีเห็นทุนเนี่ยแสดงว่าตอนแรกไม่ได้ไม่ได้คิดว่าเอ๊ะฉันจะต้องไปเรียนต่อเมืองนอกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมไม่ได้วางเข็มไว้อย่างนั้น
ค่ะประมาณว่าก็แบบว่าเหมือน go with the flow ถ้าเกิดว่ามีเอ่อมีทุนเข้ามาแล้วเรา qualification เราพอได้อะไรอย่างนี้ก็
ค่ะ
ตั้งใจว่าโอเคถ้ามีโอกาสก็อาจจะไปแต่ว่าก็ไม่ได้วางแผนว่ากี่ปีกี่ปีต้องไปแต่ว่าพอ
อืมอืม
อืม
เผอิญว่าอ่าช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่แบบทำงานมาได้สักระยะหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเออโอเคลองดูก็ได้ไม่ไม่น่าจะเสียเสียหายอะไรแล้วก็สนใจอยากจะเปลี่ยนจากความที่เราเป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยอยากจะเปลี่ยนมาเป็นแนวแบบว่า
อ่า ค่ะ
อ่าทางด้านทางด้านเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเป็นเป็นแนว
วางนโยบาย
วางนโยบายมากขึ้นค่ะใช่ใช่ค่ะ
อื มก็คือว่าในคือให้ลึกให้ลึกขึ้นและกว้างขึ้นอ่าในในสายที่ตัวเองเรียนมานั่นแหละแต่ว่าเริ่มทำงานแล้ว
อืม อืม
ไปเรียนต่อมันจะมี บางคนจะกลัวไงนึกออกไหมอุ้ยเดี๋ยวกลับมาแล้วเดี๋ยวยังไงอ่ะมันเออตำแหน่งยังไงมาแล้วอ้าวมีคนมานั่งโต๊ะฉันอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้น
ใช่ ตำแหน่งยังอยู่หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ต้องมีคุยเรื่องนี้ไว้ก่อนไหมคะกับหน่วยงาน
อ่าค่ะคือคืออย่างนี้ค่ะตอนตอนแรกอ่ะเป็นข้าราชการของหน่วยงานหนึ่งค่ะแล้วก็เอ่อพอไปแต่ว่าทุนที่เราสมัครไปเนี่ยมันจะเป็นทุนของอีกองค์กรหนึ่งซึ่งซึ่งเราต้องแบบลาออกอยู่แล้วค่ะแต่ว่าก็คือเราก็พอเราได้รับทุนเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการ
อืม
secure ตำแหน่งของเราที่สำนักงานนั้นโดย
อ่
อืม
อัตโนมัติเข้าใจละ
า โอเคก็คือว่าไม่ต้องห่วงว่ากลับมาแล้วจะเคว้งคว้างว่างั้นนะมีแน่ๆทำไมต้องเป็นทุนนี้คือตอนนั้นอันนี้ใจถามเพราะไม่เข้าใจว่ามันจะมีนำเสนอมาหลายอันหรือว่าอันนี้มันเฉพาะมาถึงเราอย่างเดียว
อืม ใช่ อืม มันมีทุนเยอะแยะเนาะอืม
อ่าคือจริงๆทุนทุนทุนที่ไปอะนะคะมันเป็นทุนรัฐบาลไทยก็เขาก็จะมี list ออกมาว่าโอเคมีหน่วยงานไหนต้องการเอ่อของสำหรับทุนประเภทไหนต้องการใครมาทำหน้าที่อะไร
อือหือ
เพื่อเพื่อจบมาแล้วเอ่อเป็นสาขาอะไรทำหน้าที่อะไร
อืม อืม
ค่ะทีนี้เอ่อตัวที่ไปเห็นเนี่ยมันจะเป็นทุนเรียกว่าทุนรัฐบาลไทยเนี่ยจะมีหลายประเภทก็จะมีของตณเวลานั้นนะคะกระทรวงมันจะมีทุนที่เรียกว่าทุนกระทรวงวิทย์แล้วก็ทุนส่วนที่เป็นเรียกว่าทุนกพ
ค่ะ อืม
ซึ่งตัวทุนที่เลือกเลือกไปสมัครแล้วก็ได้ได้รับทุนไปเนี่ยนะคะมันเป็นทุนเฉพาะของปริญญาโทซึ่งมันจะกินระยะเวลาไม่ไม่นานมากใช่เพื่อให้เราแบบสามารถที่จะโอเคได้เรียนรู้แล้วก็กลับมาใช้ทุนเอ่อเพิ่มพูนเพิ่มพูน
ค่ะ ค่ะ อืม ไม่นานมาก
skill ของเรา
เพิ่มศักยภาพเนาะงานเรา
ใช่ เราเอ่อด้วยระยะเวลามันไม่นานเกินไปเพราะว่าเอ่อด้วยสักโดยปกติแล้วอะค่ะทุนในสาขาที่ที่ของรัฐบาลส่งให้แล้วก็เราต้องไปเรียนเนี่ย
ค่ะ
โดยมากแล้วเนี่ยก็จะเป็นทุนที่มันไม่ได้มีสอนในประเทศไทย
อ่
อื
ดังนั้นเราจะ
า
ม
เอ่อเขาเรียกว่าข้อมูลมันจะไม่ได้เยอะมาก
ค่ะ
ขนาดนั้นแล้วก็จะเป็นทุนที่มันจะเฉพาะประเทศด้วยเพราะฉะนั้นอย่างเช่นทุน Science and Technology Policy เนี่ยหรือนโยบายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยมันจะไม่ได้เปิดณเวลานั้นไม่ได้เปิดอย่างแพร่หลายในไทย
ค่ะ
และเปิด
ค่อนข้างเฉพาะกลุ่ม
เฉพาะกลุ่มแล้วก็เฉพาะประเทศมีบางประเทศเท่านั้นอะไร
อืม ค่ะ
อ่าก็คือ
แบบนี้ค่ะ
อืม
เรียกว่ามันเป็นโอกาสที่แบบถ้าเป็นภาษาดิฉันก็คือล็อกมง
ใช
เออณณตรงนั้นณเวลานั้น
่ เออใช่ใช่
ที่ต้องการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะศักยภาพของนี้ตรงนี้ระบุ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 มาแล้วก็ดังนั้นคือถ้าไปตอนโตแบบนี้แต่เรามีพื้นความรู้ไปแล้วเนาะปรับตัวเยอะไหมคะ
อืม ใช่
จริงๆจริงๆก็ต้องบอกว่าช่วงแรกๆอะค่ะเอ่อปรับตัวไม่ค่อยมากเพราะว่าไปแล้วเนี่ยเราก็จะเราก็จะเอ่อพอไปถึงอะเราก็จะได้เข้าไปพบกับนักเรียนที่มาจากทั่วโลกเลยซึ่ง
ค่ะ
อืม
รวมทั้งนักเรียนจากอย่างเช่นประเทศที่ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษด้วย
อ่า
ทั้งคือทั้งประเทศที่พูดภาษาอังกฤษและไม่ได้พูดภาษาอังกฤษ
ค่ะ
อย่างประเทศที่ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษก็จะเป็นนักเรียนจากจีนหรือว่าจากญี่ปุ่นจากเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งซึ่งเราก็รู้สึกว่ามี
อืม ค่ะ
culture ใกล้เคียงกันแล้วก็แบบเอเชียเหมือนกันแล้วก็
อ่ะเอเชียเนาะ
อืม
เข้ากันได้แรกๆไม่ได้ปรับตัวมากแต่จะไปปรับตัวเยอะก็คือแบบว่าวิธีการเอ่อเรียนของของทางของทางต่างประเทศเนี่ยเราต้องยอมรับเลยว่ามันไม่เหมือนคือแนวคิดไม่เหมือนกับ
ค่ะ อืม
อืม
ที่เอ่อเมืองไทยสอนเมืองไทยเราจะสอนแบบถามแล้วก็มีคำตอบ
อืม
ค่ะ
แต่ของต่างประเทศเนี่ยอย่างเวลาเราเข้าวิชาสัมมนาเนี่ยเข้าไปเนี่ย อ่า lecturer หรือ instructor เนี่ยอาจจะพูดเลยว่า
ค่ะ
I ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคำตอบที่ถูกของคำถามนี้คืออะไร
คืออะไร
อืม
you เพราะ I ไม่ได้เชี่ยวชาญแต่ you ต้องไปศึกษาเพิ่มนะโดยที่เขาจะไกด์ว่าอาจจะต้องศึกษาจาก
ในประเด็นนี้
ประเด็นนี้ประเด็นตรงนี้
อ่า
อืม
ประเด็นตรงนี้อ่าหรือถ้าเกิดว่าเขารู้ลึกหน่อยก็จะแบบ paper นี้ paper นี้ paper นี้แต่ว่า
อ่าแต่รู้เรา
อืม
ในเรื่อง
ต้องไปอ่านเองต่อ
ใช่ในเรื่องของ
อืม
narrative ก็คือ you ต้องไปตีความต่อเองว่า you จะได้ข้อสรุปว่ายังไง
อืม
ก็คือเหมือนกับไม่ได้เหมือนประเทศไทยที่ครูหรือว่าอาจารย์คือผู้รู้ทุกอย่าง อันนี้เป็นเหมือนกับเป็นการมาคุยกันอะมาชวนคุยในประเด็นหนึ่ง
อืม แชร์กัน
แชร์กันว่าเป็นความรู้แบบนั้น
แชร์กันแต่ว่าเวลาเรานำเสนอเราก็ต้องนำเสนอพร้อมกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหตุผลที่มาส่งมามาสนับสนุนเออไอเดียของเราอะไรแบบนี้ใช้เวลานานกี่ปีคะที่ไป
อืมหลักฐาน หลักฐานประกอบเนาะอืมค่ะ
เออจริงๆแล้วไปด้วยหลักสูตรอะค่ะเออ ไปประมาณปีหนึ่งค่ะแต่ว่าเออตัวที่ไปที่ไปรวมทั้งหมดอะค่ะสิบสามเดือนไปเรียน
นิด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 เตรียมมีเตรียมตรงเตรียมตัว
นิดนิดนิดค่ะ ค่ะ
คิดว่าจริงๆแล้วอะการไปเรียนเมืองนอกเนี่ยมันจำเป็นไหมคืออย่างบางคนนะพอมีงานแล้วอะ
อืม
มันเริ่มมีความคิดที่แบบ
กว่าจะสมัครเข้าไปได้นะเออ
เออหรือกลัวการเปลี่ยนแปลงหรือ่แบบถ้ามาอุตส่าห์ไปเรียนมาอ่ะปีนึงอย่างนี้แล้วกลับมาแล้วมันก็ยัง
ใช อืม ไปแล้วจะเรียนจบหรือเปล่ายังไม่รู้อีกนะเออ
เออเขาก็จะคิดอะไรอย่างนี้ไปก่อนสำหรับสำหรับคนที่ไปแล้วเนี่ยคุณไอที่ไปมาแล้วเองจริงๆเนี่ย
อืม
ก่อนหน้าที่จะไปกับหลังกลับมามันเคยมีความคิดอะไรแบบนี้ไหมหรือมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง
จริงๆแล้วก็คือต้องบอกว่าก่อนที่จะไปเนี่ยไม่ได้ไม่ได้รู้สึกกังวลมากเพราะว่าเออมีมีมีแค่ความรู้สึกว่าถ้าเราไปเนี่ยเราน่าจะได้อะไรกลับมาแน่นอนอย่างน้อยก็คือเราได้ประสบการณ์อะไรบางอย่าง
อ่ะ เอาปีนึงอ่ะไปอยู่ที่อื่นมันต้องได้แล้วแหละ
ปีนึง แบบไม่ได้กังวลเลยตอนนั้นก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษคล่องมากแต่ก็แบบอะลองดูไม่เป็นไรคนอื่นเขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้แต่ว่า
ค่ะ เออ
พอเอ่อ แล้วก็ด้วยความที่ว่าเราไปทุนเนี่ยมันค่อนข้าง secure อยู่แล้วว่าเราต้องเราเรารู้เรามี purpose ว่าเราต้องกลับมาทำอะไรเราไปเรียนอะไรกลับมาทำอะไร
อ่า อ่าฮะ
มันก็เลยค่อนข้างแบบว่า
อุ่นใจนิดนึง
อุ่นใจนิดนึง
อืม
อ่า
ค่ะแต่ว่ามีความรู้สึกว่าความเปลี่ยนแปลงมันโดยมากมันจะมันน่าจะได้ผลลัพธ์อะไรบางอย่างที่ที่ดีขึ้นมากกว่ามากกว่าคือถ้าเราอยู่ที่เดิมเราก็จะรู้สึกว่า
อืม
เออมันก็มันก็อยู่
ก็เท่าเดิม
ก็เท่าเดิมแต่ว่าถ้าเราไปอ่ะยังไงอ่ะเราก็ต้องได้อะไรกลับมาประ
อืม
อืม
ประมาณนี้มากกว่าค่ะก็เลยแบบ
อืม
เออมันก็เป็นเป็นเรื่องของแบบว่าความไม่กดดันซึ่งแสดงว่าน่าจะเป็นความรู้สึกคนละแบบกับคนที่ไปเรียนปริญญาตรีที่นั่นเลยหรือว่าไป take course อะไรเหมือนกันนะเพราะว่าเอ่ออย่างฟังอย่างของคุณอาบอกอะคือก็เหมือนมี safety net แหละว่าเอ้ยกลับมาเนี่ยเรารู้ว่าเราไปศึกษาเรื่องเนี้ยเพื่อจะนำกลับมาใช้อันเนี้ย
ใช่ อืม ใช่
แน่ๆสายงานมันก็ไม่ได้เปลี่ยนถึงขนาดอาชีพแต่ว่าเมื่อกี้ตอนต้นค่ะคุณอาพูดถึงเรื่องของเอ่อทุนรัฐบาลกับกับทุนกพ
มีความชัดเจนอืม อืม
ใช่ไหม มันมีอยู่ในหลายสาขาไหมคะในในระดับอายุหรือในระดับอาชีพที่แตกต่างกันมันมีอื่นๆด้วยไหมเพราะว่าอันเนี้ยคือดูแบบอุ้ยหรูหรา
อืมอืม
Science and Technology อะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าฉันไปไม่ถึงตรงนั้นนะฉันไป
อืมตรงตรงมายังไง
ถนัดด้านสังคมเออด้านมนุษย์ด้านอะไรอย่างเงี้ยมันมีไหม
มีค่ะก็คือกว้างมากก็คือทุกเขาเรียกว่าเรียกได้ว่าทุกสาขาที่มีความเป็นทั้งเอ่อเป็นสาขาแบบเรียกว่า
ค่ะ
emerging ก็คือแบบสาขาเกิดใหม่อะที่มันไม่มีไม่มีในประเทศอ่ะ
อืม
โอ้
ก็คือครอบคลุมทุกอย่าง ตั้งแต่ทั้งด้านมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็เอ่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งพอช่วงหลังมาเนี้ยมันกลายเป็นว่าเอ่อแต่ละสาขาก็จะมีความ
ค่ะ อืม
blend in เข้ามาหากัน
อืม
มันมันไม่ได้เป็นสาขา
อืม
เดี่ยวเดียว
ใดเดียวๆโดยเฉพาะต่อไปแล้วยกตัวอย่างเช่นอย่างคนที่เข้าไปเรียนด้วยกันในสาขาเนี่ยค่ะบางคนก็จบด้าน
อืมอืม
archaeology เอ่อ
โบราณคดี
โบราณคดี
มนุษยศาสตร์อ่า yes ใช่ใช่ archaeology โบราณคดี
เออ
ค่ะมี
อืม
ทั้งโบราณคดีมีทั้งคนที่จบเศรษฐศาสตร์มี
ก็เป็นศาสตร์ประยุกต์เป็น
คนจบ law
applied science มากขึ้น
ใช่ค่ะแล้วก็พวกที่
อืม
เอ่ออย่างเอ่อคนที่เรียนคอร์สเดียวกันก็จะมีเด็กคนหนึ่งเป็นเด็กอังกฤษเลยก็จบทางด้านอาชีววิทยามาเลยเหมือนเราเลยก็ก็มาเรียนอะไรแบบนี้ค่ะคือเพราะว่าด้วยความที่สาขามันเป็นเอ่อ
อืม
เหมือน มีความมีความแบบ
ใช้ประยุกต์กัน
หลากหลายเนาะอืม
ค่ะเป็นพหุเขาเรียกว่าพหุวิทยาการมากขึ้นมัน
ดังนั้นคือต่อให้ทรายแบบจบพวกสายสังคมหรือมนุษยศาสตร์ไปเนี่ยมันก็จะมีสาขาที่เราเอาไปเรียนต่อเพื่อเอามาประยุกต์ได้แบบนี้เหรอคะหรือหรือว่าคือเฮ้ยแต่ทรายสนใจในสาขาที่คุณอายเรียนอะอย่างนี้ก็ยังได้เหรอ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
โอ้
อืม
ได้ได้ค่ะ
แสดงว่าขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของมหาวิทยาลัยขึ้นอยู่กับ
คนทางปลายทาง
อ่าขึ้นอยู่กับ
ใช่ค่ะ
องค์ความรู้หรือแบบเอกสารที่เรานำเสนอเขาด้วยอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อืม
อืมโอเคก็คือจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของการเตรียมเตรียมตัวเรื่องหนึ่งแล้วก็เตรียมใจ
ใช่
ดิฉันเชื่อว่าต้องมีคนกล้าๆกลัวๆเยอะมาก
อืม
แบบ
ดีไหมอ่ะจะ
เออเออยังไงอ่ะแบบ
ไปต่างประเทศไปเมืองนอกไปเป็นปีเลยนะอะไรอย่างนี้
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนาะที่เราเคยคุยกับนกอ่ะมันก็จะเป็นเหมือนว่าไปเริ่มใหม่เลยไปเริ่มที่โน่นใหม่เลยนำเสนอกันใหม่เลยแต่อันนี้มันเป็นเหมือน
อืม ใช่
add-on อ่ะที่มันต่อยอดออกไปอ่ะ
อ่า ใช่
สำหรับใครที่กำลังกล้าๆกลัวๆเออแนะนำยังไงดีคุณนายคืออันนี้ก็รู้สึกว่าเก่งนะ
แนะนำยังไงดี อืม ใช่
เออเพราะเป็นดิฉันนะอะถ้าถามส่วนตัวนะมีงานแล้วอ่ะ
แล้วงานข้าราชการด้วยนะคะไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่แบบว่างานไก่กานะเออ
ก็โอเคอยู่แล้วอ่ะมันมันก็ เออจริงมันก็โอเคหรือเปล่าแกอะไรอย่างเงี้ยเออแต่แต่รู้สึกแบบมันต้องมีคนที่กล้าๆกลัวๆอยากให้คุณไอแนะนำตรงนี้เพิ่มค่ะ
อ่า
ค่ะก็เอ่อ มันเอ่อจริงๆแล้วอะค่ะรู้สึกว่า ต้องในในในแต่ละขั้นตอนของการสมัครเรียนเนี่ย มันอาจจะยังเราอาจจะยังไม่ต้องตัดสินใจ ในทันทีทันใดก็ได้ก็หมายความว่าเราสมัครไปก่อนสมัครแล้วพอมันได้แล้วเราก็ค่อยตัดสินใจไปทีละขั้นทีละขั้น
อืม
แล้วก็อ่าแต่ว่าคิดว่าส่วนที่ยุ่งมากที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของการเตรียมเอกสารค่ะซึ่งตรงเนี้ยก็จริงๆส่วนตัว
อืม
เอ่อพอเราเตรียมไปสักระยะหนึ่งโอเคสมัครอะไรไปในสักระยะหนึ่งอะค่ะช่วงที่ เอ่อช่วงที่ปีนั้นเนี่ยก็คือทำงานไปด้วยแล้วก็สมัครเรียนไปด้วยก็คือค่อนข้างแบบยุ่งมันมันมันจะไปถึงจุดที่แบบค่อนข้างยุ่งมากทำให้มีอยู่ช่วงหนึ่งก็คือใช้บริการเอเจนซี่เหมือนกันในการที่จะช่วยเอ่อช่วยเตรียมเอกสารหรือว่าช่วยอำนวยความสะดวกเพื่อให้เราสามารถแบบเอ่อไป
อา เอาโฟกัสไปอย่างอื่น
อ่า
ได้อะเนาะเออ
ใช่คือเพราะเราต้องแบบโอเคเราจะต้องทำงานด้วยในขณะเดียวกันก็คือ
ต้องเตรียมตัวไปเรียนด้วยอืม
เอกสารก็ต้องเตรียมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมก็คือจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้มันง่ายขึ้นนะคะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่อยากรู้ก็คือ อยากจะได้ทุนอะไรอย่างเงี้ยมันเริ่มที่ไหน
อืม
คือมันเริ่มยังไงดิฉันต้องไปดูจดหมายเวียนหรือว่า
ไปเออไป
อ่า
ไปหากระทรวงไหนหน่วยงานอะไรสถานทูตเว็บไซต์อะไรอย่าง
เออมีเว็บไซต์อะไร ดูจากไหนอืม
อ่าค่ะคือเอ่อตอนแรกเลยอะค่ะก็คือเข้าไปก่อนเลยใน
เงี้ยค่ะ
Google ก็คือเอ่อปัจจุบันเนี้ยมันจะมีทั้งทุนในส่วนของที่เป็นทุนทุนรัฐบาลก็คือของแต่ละประเทศใช่ไหมคะแล้วก็ทุนที่ทางมหาวิทยาลัยให้
อืม
ให้เลยก็คือเริ่มจากใช้ Google เลยก็คือ search ก่อนแล้วเราก็มาอ่าตัดสินใจว่าสุดท้ายแล้วอะถ้าเรายังไงอะเรายังอยากกลับมาได้เพื่อได้ประสบการณ์ในประเทศเนี่ยเราก็อาจจะเลือกทุนรัฐบาลก็ได้ค่ะแต่ว่าถ้าเรา เอออาจจะมองไปอีกแบบหนึ่งเราก็อาจจะเลือกเอ่อทุนมหาวิทยาลัยก็ก็ได้เหมือนกัน
อืม อ่าที่ไม่ผูกมัดไม่ต้องกลับแล้วคืออ่ะสมมุติว่าคุณเป็นคนที่ทำงานแล้วล่ะแต่ว่าอยากเพิ่ม
ที่ไม่ต้องกลับมา
skill เพิ่ม base พื้นฐานความรู้เพื่อเอากลับมาทำงานเดิมลองเป็นทุนรัฐบาลแบบนี้แต่ถ้าไม่
อืม
ฉันจะไปเริ่มแบบว่าเริ่มอะไรใหม่ๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าฉันถือปริญญาตรีไปแล้วก็แบบเพื่อไปต่อตรงนู้นเลย
อืม
ก็เป็นทุนของมหาวิทยาลัย
ได้
อืม
เขาก็จะมีเหมือนกันมีแบบเป็นเว็บไซต์แนะนำไหมคะดิฉันกลัวเดี๋ยวนี้ชอบคนไป search แล้วไปเจอ
แล้วเดี๋ยวนี้มันจะมีเว็บหลอกนะมันมีเว็บหลอก
เออเว็บหลอกแบบว่าไม่ไม่เอาอะไรเลยยกเว้นบัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ยเออมันมีมีไหมมีไหมคุณนาย
อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออจริงๆจริงๆมันเอ่อคิดคิดว่ามีนะคะเอ่อแต่ว่าถ้าให้ดีที่สุดก็คือเราต้องเข้าไปดูที่มหาวิทยาลัย เอ่อเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย
พิมพ์ชื่อลงไป
พิมพ์ชื่อลงไปเลยค่ะ
อย่างเช่นของคุณนายคือ
เอ่อ University of Sussex ค่ะ
ก็พิมพ์ไปเลย
ก็คือพิมพ์ไปเลย
อืม
University of Sussex Scholarship
ค่ะ
แบบ
อืม
เขาก็จะขึ้นมาเลยว่า
นี้
ใช่เขาจะขึ้นเลยเป็น
อ๋อเหรอ
list เลยเต็มเลย
เออเออเอออ่ะดังนั้นคือยึดแบบนี้ไว้นะอย่าเพิ่งไปพิมพ์แบบอยากได้ทุนเรียนฟรีอย่างเงี้ยเปอร์เซ็นต์จะ
ใช่
เปอร์เซ็นต์จะมิจี้มาจะแทรกตัวเข้ามาเนี่ยค่อนข้างสูง
ใช่ ใช
สุด่ท้ายค่ะอยากให้คุณนายฝากให้กำลังใจคนที่กำลังตอนเนี้ยอยู่ในกระบวนการเนี่ยว่า
<chuckles> ตัดสินใจอยู่
เออตัดสินใจอยู่หรือว่าจะไปแล้วล่ะแต่โอ้โหวุ่นเหลือเกินปวดหัวเหลือเกินอ่ะให้กำลังใจเลยค่ะ
ค่ะก็อ่า ไม่เป็นไรคืออ่าอ่าเราเราเรียกว่าไงดีเราสามารถที่จะ เลือกทางเดินชีวิตของเราอะ ได้โดยที่คือ ถ้าเราถ้าเราอยู่ที่เดิมอะค่ะมันมันก็คงจะเราคงจะทราบอยู่แล้วล่ะว่ามันเป็นยังไง
ก็เหมือนเดิม
อืม
แต่ว่าถ้าเราเลือก ทางเดินใหม่เนี่ย เราอาจจะได้อะไรเพิ่มขึ้นก็ได้
เอ
อืม อืม
มันห้าสิบห้าสิบเลยแต่คือเราได้เพิ่มขึ้นแน่นอนแต่ว่าแบบ
อ อืม
เอ่อในในในมุมแต่เราจะไม่มีเสียค่ะเพราะว่าเราเพราะว่าเรา
อืม
อา
เลือกทางใหม่แล้ว
เออ
ใช่
ใช่ไหมอันนี้คือคุณเอาคุณทีมทุนอยู่แล้วไง คุณทีมทุนนะคุณต้องไหนบอกซิว่ามันยังไงมันมันจะดีเหรอคะคุณนกอะไรอย่างเงี้ยคุณว่าไง
คือแน่นอนค่ะ อย่างที่อายพูดเลยว่าการไปต่างประเทศอะ เอ่อ สอบผ่านไม่ผ่านได้คะแนนดีไม่ดีนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่อย่างน้อยเนี่ยคุณได้เจอเพื่อน คุณได้เจอสังคมที่มันเป็น international คุณได้ไปอยู่ในพื้นที่ที่มันไม่ใช่ประเทศไทย
อ่า
แล้วเวลาคุณจะไปเจอปัญหา คุณเจอประสบการณ์เนี่ย อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่จะสอนคุณทำให้เติบโตขึ้นไปอีกก้าวหนึ่ง แล้วถ้าสมมุติว่าใครก็ตาม เอ่อ อยู่ระหว่างที่ อะ ได้ทุนแล้วเนี่ย หรือว่ากำลังจะ เอ่อ อยากจะสมัครทุนอะไรเนี่ย ยังมาปรึกษาเราได้ บริษัทของเราก็ยังให้คำปรึกษาอยู่นะคะ
อืม
แล้วก็ เอ่อ ไม่เป็นมิจจี้แน่นอน ไม่ขอเลขบัตรเครดิตแน่นอนนะคะ ก็
อ่ะ
ยังไงก็ติดต่อได้
เลือกดูอันนี้ด้วยอันนี้ก็ต้องเลือกดูเหมือนกันนะคะแสดงว่ามีแต่ได้นะอันนี้คือต่อให้คุณจะได้ทุนหรือไม่ได้ทุนเนี่ยแต่อย่างน้อยคุณก็ได้รู้ขั้นตอนรู้กระบวนการมันถ้าสมมติว่าคุณจะได้ขอซ้ำอีกเนี่ยคุณก็มีประสบการณ์เพิ่มขึ้น
ค่ะใช่ อืม อาใช่ ใช่ ใช่
อ่าอย่างน้อยก็ได้ไปถูกทางนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณอายมากๆเลยนะคะที่มาพูดคุยแบ่งปันข้อมูลกันขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณ ค่ะ
ส่วนเราสองคนนะคะกับรายการลูกอีช่างเก็บนะคะขอลาไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวยังไงกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ